ไปต่อหรือพอแค่นี้ กับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด ความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ใจ นิ่งเงียบ ค้างค้างคาคา on on off off เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวหาย เดี๋ยวเงียบ เดี๋ยวมา เราควรจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาจะมีโอกาสดีขึ้นไหม หรือเราควรจะตัดจบในความสัมพันธ์นี้ เพราะยังไงก็ไม่มีทางดีไปกว่านี้ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน มาดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ว่าในความสัมพันธ์นี้คุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ Two of Pentacles ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร The Hermit Two of Swords ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุม Hangman Page of Swords Two of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Queen of Pentacles Six of Cups ในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีมากกว่าคุณ Two of Pentacles บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน การบริหารความสัมพันธ์ การ balance สองสิ่งให้อยู่ด้วยกัน ในความสัมพันธ์ลักษณะอย่างนี้อาจจะมีมากกว่าคุณ หรือมีมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคุณ อาจจะเป็นเขา หรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่าย ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีคุณหรือเขาเป็นเพียงแค่หนึ่งตัวเลือก คุณอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกเดียวของเขา หรือเขาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกเดียวของคุณเช่นกัน ในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ Hangman คุณค่อนข้างจะเสียเปรียบในความสัมพันธ์นี้ Hangman คือไพ่ที่คนห้อยหัวลงมา เป็นการพัฒนาการตัวเองไว้กับความเจ็บปวด ความเสียเปรียบ ความไม่เข้าใจ ความอึดอัด ความอดทน พยายามที่จะเอาชนะในบางสิ่ง ทั้งที่สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณรู้เลยว่ามันคืออะไร สองดาบคือการที่คุณถูกปิดตา ไม่ทราบว่าสถานการณ์ที่จริงนั้นเป็นยังไง หลาย ๆ ครั้งที่คุณพยายามที่อยากจะรู้ความจริง นิ่งเงียบ หาเหตุผล ถามแล้วถามอีก พยายามที่จะนิ่งเฉย หาเหตุผลต่าง ๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แต่ทุก ๆ ครั้งคุณก็ยังไม่เคยได้รับคำตอบ คุณต้องการให้เขามาเคลียร์ในความสัมพันธ์นี้ ต้องการให้ชัดเจน คุณหรือเขาอาจจะมีใครบางคนที่เลือกที่จะประชดประชัน หรือโกหก มีความไม่จริงใจในความสัมพันธ์นี้ Page of Swords คือความหวาดระแวง คือความสับสน คือความสงสัย คือคำโกหก คือการที่พูดโดยหวังผลประโยชน์ หรือการพูดเพื่อหลอกให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้ว คุณมาถึงจุดหนึ่ง Hermit ไพ่ฤาษีถือตะเกียง คุณมาถึงจุดหนึ่งที่ต้องการจะเห็นความสว่าง ต้องการที่จะรู้อย่างชัดเจนว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไป คุณกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง และรักตัวเองมากขึ้น Queen of Pentacles คือผู้หญิงที่เห็นคุณค่าของตัวเอง คุณเคยภูมิใจและเคยมั่นใจในตัวเองมาตลอด คุณไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาใคร คุณสามารถที่จะดูแลตัวเอง และใช้ชีวิตได้อย่างสวยงาม คุณมีคุณค่าในตัวของคุณเอง ก่อนหน้านี้คุณภูมิใจในตัวเองมากๆ ในตอนนี้คุณเริ่มสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้น สองไม้เท้า คุณยังมีคนที่พร้อมจะเข้ามาหาคุณเช่นกัน Six of Cups มีใครบางคนที่เขาแอบรักคุณ หลงรักคุณ และเฝ้ารอมิตรภาพนี้กับคุณ รอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ รออยู่เคียงข้างคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักเดิมของคุณ หรืออาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักมานานแล้ว คนคนนี้ผูกพันอย่างกับคุณอย่างลักษณะแบบมิตรภาพมาตลอด เขาต้องการให้คุณหันกลับไปมองเขาและสนใจเขาสำหรับคำถามที่ว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ กับความสัมพันธ์นั้นควรจะจบและหยุดพอแล้ว คุณควรจะเปิดใจให้กับตัวเอง กลับมารักตัวเองและเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆ ยังมีคนที่รักคุณ และมองเห็นคุณค่าตัวคุณ และเขาพร้อมที่จะร่วมทางกับคุณและใช้ชีวิตไปกับคุณ มองเห็นความรักที่เขามอบให้กับคุณ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ